ในยุคที่โลกหมุนเร็ว ศิลปะและความสงบดูเหมือนจะเลือนหายไปจากชีวิตประจำวัน แต่ยังมีสถานที่หนึ่งซ่อนตัวอยู่ริมคลองสายเก่า ที่ยังคงหายใจด้วยจังหวะของวัฒนธรรมและความงาม บ้านศิลปินคลองบางหลวง คลองบางหลวงหรือคลองบางกอกใหญ่ คือลำคลองสายประวัติศาสตร์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเส้นทางคมนาคมหลักของกรุงธนบุรี ริมคลองสายนี้คือร่องรอยของชุมชนเก่าที่ยังคงดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย จนกระทั่งได้กลายเป็นที่ตั้งของพื้นที่ศิลปะร่วมสมัยที่มีชื่อว่า บ้านศิลปิน บ้านศิลปินเกิดจากความตั้งใจของกลุ่มศิลปินไทยที่ต้องการอนุรักษ์บ้านไม้โบราณริมคลองอายุเกินร้อยปีแห่งนี้มิให้ถูกทิ้งร้าง แต่ให้กลายเป็นพื้นที่แห่งการสร้างสรรค์ ถ่ายทอดศิลปะไทยให้คนรุ่นใหม่ได้สัมผัส ด้วยพลังของชุมชน ความศรัทธาในศิลปะ และความรักในวิถีไทย บ้านไม้หลังนี้จึงถูกชุบชีวิตใหม่ กลายเป็น บ้านศิลปิน พื้นที่แห่งแรงบันดาลใจ บางครั้งการเดินทางที่แท้จริงอาจไม่ใช่การไปในที่ไกล แต่คือการกลับมารู้จักรากเหง้าของเราเองอีกครั้ง บ้านศิลปินไม่ใช่เพียงแค่บ้านหลังหนึ่ง แต่คือบทกวีที่มีชีวิตของศิลปะไทย คือพื้นที่แห่งความหวังและแรงบันดาลใจ ริมคลองสายเก่าที่ยังไม่เคยหยุดไหล